มารับเหรียญทิปกันอีกแล้วนะครับ เหรียญนี้ชื่อว่า Metawar ตัวนี้นี่ดีมากๆเลยนะ เห็นเขาเปิดโปรเจกต์แล้วนะ กดเข้าไปเริ่มกันเลยครับ กดเข้าไปที่ Telegram ครับ กด Start เหมือนเดิมครับผม ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผมให้เรากด Done ไปได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าผมยังไม่ follow นะผม follow ก่อน จอยอันนี้เต็มครับไม่เป็นไรครับ ก็ไปจอย Channel 2 แทน โอเค จอยได้แล้วนะครับ Subscribe ครับ จอยครับ แล้วก็จอยให้หมดครับ แล้วก็ done อีกครั้งหนึ่งครับ ตึงต่อมานะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับสามารถซื้อได้นะ ตอนนี้ pre-order แล้วนะ ก็กด next ไปครับไม่มีอะไร จากนั้นครับ follow tweet ครับไปปึ๊บจากนั้นกลับมาครับ กลับมาที่เดิมแล้วเขาก็บอกให้ไลค์และ retweet pin post นะครับผมกดไลค์และ retweet ปึ๊บจากนั้นกดแชร์ไว้นะครับ กดคัดลอกมา กลับมาที่ Telegram เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางไว้ได้เลยปึ้งเรียบร้อยครับ ตอนนี้เขาให้ส่งกระเป๋า BEP 20 นะ ลิงก์เริ่มแล้วก็ address เหรียญนะครับ คิวจะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ก็คัดลอกลิงก์มาฮะ คัดลอกครับ จากนั้นให้เราไปที่ Trust Wallet เหมือนเดิมครับผม ปลดล็อกครับ จากนั้นก็ไปที่มุมบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ จากนั้นเนี่ยกด Add Custom Token นะครับ เปลี่ยน Network เป็น Smart Chain เหมือนเดิมครับ กดวางไป เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นคำว่า Metawar มาเรียบร้อยนะครับผม กด Receive ครับ กดสำเนาอีกหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้า Telegram วางครับผม อันนี้เช็คเลขกระเป๋าดีๆนะครับ บางทีของผมมันคัดลอกไม่ติดก็เอาใหม่ครับ นี่ครับ เลขกระเป๋าเราก็คือเลขตรงนี้นะ F69 อันนี้คือเลขของผมนะครับ แล้วก็วางไปครับ เรียบร้อย ติ้งแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้มาทั้งหมด 100 นะครับ Metawar นะ เขาบอกมีมูลค่ามากถึง 50 ดอลลาร์เลยนะครับผม ก็กด balance ดูได้นะครับ แล้วก็ใครถามว่าถอนได้วันไหนนะครับ ก็ withdraw นะครับผม